ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายในเรื่องของตัว filament หรือว่าเส้นใยพลาสติก หนึ่งกิโลปริ้นงานได้กี่ชิ้นนะครับ ยกตัวอย่างผมมีชิ้นงานนะครับ มีชิ้นงาน ครับ อ่าตอนนี้บอกว่างานที่ผมจะเข้ามาชิ้นใหญ่เกินไปนะครับใหญ่กว่าฐานมันก็จะเตือนนะครับแต่คราวนี้ตัว ที่จะทำงานของผมผมก็มีหลายเครื่องอย่างเช่น อี ที สี่ อี ที ห้า ซึ่งใหญ่กว่า นะครับ บอกว่าต้องการเปลี่ยนไหมผมโอเคต้องการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ให้งานมันอยู่ตรงกลางนะครับก็จะเห็นว่างานผมอยู่ พอดีกับตัวฐานพิมพ์นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะปรับชิ้นงานจริงๆตัว อี ที ห้า ขนาดที่พิมพ์ได้นะครับ สามสิบคูณสามสิบคูณสี่สิบ เซนนะครับแต่คราวนี้พอผมมา ดูนิดนึงนะครับอันนี้คือขนาดของชิ้นงาน สองร้อยเก้าสิบสี่ สองร้อยเก้าสิบสี่คูณสองร้อยห้าสิบ ทำให้มันทำงานบน อี ที ห้า ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมมีเครื่องที่เป็น อี ที สี่ นะครับมันก็จะไม่สามารถทำได้ อี ที สี่ ทำได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็คูณ สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นรูปร่างงานที่ปรับสเกลลงมาแต่ถ้าเกิดผมต้องการจริงๆผมปรับยูนิฟอร์มออกแล้วก็บอกว่าเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็โอเคนะครับแล้วผมก็เปลี่ยนกลับมาเป็นเครื่อง อี ที สี่ เหมือนเดิมนะครับ โอเค นะครับแล้วก็ให้ นะครับแต่ตรงเนี้ยมันก็จะมีส่วนที่ยื่นออกมาทำให้ มันใส่บนฐานพิมพ์ไม่ได้อ่าผมก็ทำการปรับใหม่เท่ากับว่า ไซส์เต็มเลยเนี่ยของผมมันทำงานไม่ได้นะครับดังนั้นผมเลือกใหม่ ลองดูว่าถ้าสักหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ คูณหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณสองร้อยยี่สิบ นะครับโอเค แล้วก็ปรับชิ้นงานไว้ตรงกลางโต๊ะนะครับอันนี้คือไซส์งาน ไซส์งานที่ผมจะทำการปริ้นนะครับพูดง่ายๆหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองร้อย ถ้าเราจะเอาตัวเลขกลมๆมาคุยกันนะครับอย่างเช่นหนึ่งร้อย คูณหนึ่งร้อย นะครับคูณ สองร้อยนะครับ ถ้าผมมีไซส์งานขนาดนี้ ผมจะปริ้นได้กี่ชิ้นนะครับสำหรับคำถามนี้ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบก็คือว่าความละเอียดนะครับกับขนาดความหนาแน่นสองสามเรื่องนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับผมปริ้นด้วยขนาดที่เรียกว่า ปานกลางก็คือขนาด layer ศูนย์จุดสอง นะครับ infill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมทำการคำนวณนะครับ ว่าผมจะต้องปริ้นนานแค่ไหน แล้วก็ใช้ตัวพลาสติกไปเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นผมต้องการงานตัวนี้ใช้เวลาปริ้นสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ใช้ตัวพลาสติกไปประมาณ สองร้อยหก กรัม พูดง่ายๆ ถ้า หนึ่ง กิโลจะปริ้นได้ประมาณ สี่ ตัว ตัวที่ ห้า อาจจะปริ้นไม่ได้นะครับ แมทไม่พอนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่างานชิ้นเดียวกันนี่แหละนะครับ ผมไปเปลี่ยนรายละเอียดเรื่องของ ความหนาแน่นนะครับ ผมไปเปลี่ยนรายละเอียดเรื่องของความหนาแน่น อ่ะผมกลับมานะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนบอกว่าให้มัน มีความหนาแน่นน้อยลงเหลืออยู่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะพอผมเลือก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็คำนวณใหม่ นะครับ จากเมื่อกี้นะครับ สองร้อยหก กรัมนะครับ จะปริ้นแมทหนึ่งกิโล จะปริ้นได้ไม่ถึง ห้า ตัวนะครับ แต่ตอนนี้ผมปรับความหนาแน่นลงนะครับ มันก็จะใช้แมทอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม มันก็จะปริ้นได้ ห้า ตัวแน่ๆ แต่อาจจะไม่ถึง หก ตัว พูดง่ายๆ ก็คือถ้า หนึ่งพัน นะครับ หาร หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ผมตีเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็จะได้ ห้า ตัวกว่าๆ ตัวที่ หก ปริ้นไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้น งานชิ้นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ความหนาแน่นด้วย แต่ถ้าเกิดผมต้องการให้มันตันๆไปเลยนะครับ ผมก็บอกว่าความหนาแน่นของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็คำนวณใหม่ นี่คืองานชิ้นเดียวกันนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณ สองร้อย นะครับ แล้วเราก็มาดูกัน ตอนนี้ใช้เวลาพิมพ์ ยี่สิบห้า ชั่วโมง ใช้ material ไป สองร้อย นะครับ สองร้อยหกสิบเจ็ด กรัม สองร้อยหกสิบเจ็ด กรัมนะครับ หนึ่งพัน หาร สองร้อยหกสิบเจ็ด ผมตีเป็น สองร้อยหกสิบแปด พิมพ์ได้แค่ สาม ชิ้น ชิ้นที่ สี่ ไม่เสร็จ อันนี้จะเห็นได้ว่า ขนาดชิ้นงานเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเรามีการปรับตัวโปรแกรม ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นตัวนี้ ไซส์ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยคูณสองร้อย นะครับ อาจจะปริ้นได้ สาม ตัว อาจจะปริ้นได้ สี่ ตัว อาจจะปริ้นได้ ห้า ตัว ขึ้นอยู่กับเราปรับตั้งค่าความละเอียด แล้วก็ความหนาแน่น ของชิ้นงานนะครับ